คำพูดคำเดียว ที่เราเคยพูดพล่อยๆไว้เนี่ยมันอาจจะเป็นหนังเรื่องสำคัญเลย
เราต้องสวมบทบาทตัวเราเป็นคนที่กำลังพูดเรื่องนั้นอยู่ในเพลง
เวลาใครถามผมด้วยการเริ่มต้นคำถามว่าเป็นไปได้ไหมครับที่จะเนี่ยไม่ว่าจะอะไรก็ตามทีผมรู้สึกว่าทุกอย่างเป็นไปได้หมด
Creativity เป็นคำที่มันทรงพลังมากเลยเพราะมันเป็นคำที่พูดถึงการสร้างและการสร้างเนี่ยเป็นหัวใจของธุรกิจทั้งมวลแหละ
ถ้าธุรกิจถ้าแบรนด์ไม่มีความคิดสร้างสรรค์มันไม่มีพัฒนาการ
Big Idea นะครับจริงๆก็คือ ไอเดียที่มัน จับต้องได้และรู้สึกว่ามันสดใหม่อะไร
บางทีผมก็เรียกว่าคอนเซปต์เรียกว่าแก่นหรือที่บ่อยที่สุดที่ผมใช้ก็คือจิตวิญญาณ
การคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันต้องการความกล้าที่จะแตกต่าง มันต้องการที่จะฝืนแรงเสียดทาน ของการที่คนบอกว่าเป็นไปไม่ได้
คือขั้นตอนสำคัญของการเขียนบทก็คือว่า ตัดสิ่งที่ไม่ใช่ออกอย่างรวดเร็วถ้าคุณตัดไม่ได้เนี่ยคุณก็จะเขียนไปเถอะทีเพราะคุณไม่รู้ว่าคุณจะเลือกอะไรอ่ะ
กลับไปที่เพลงที่แตกต่างนะครับ Season Change นี่นะครับก็หากเปรียบกับชีวิตของคนในยามสุขล้นใช่ไหมฮะอันนี้เป็นสัมผัสใน
ถ้าจะเป็นเกรฮาวมันต้องมี attitude ของความทะลึ่งของความแก่นซ่อนอยู่ในนั้น
คนมักจะคิดว่าความคิดสร้างสรรค์เนี่ยมันก็มีให้เฉพาะคนที่มันเป็นศิลปิน เป็นดีไซเนอร์ เป็นแฟชั่นดีไซเนอร์ เป็นผู้กำกับหนัง เป็นคนทำโฆษณาอย่างเงี้ยไม่ใช่ มันอยู่ในทุกๆที่